สัญญาบูดาเปสต์สละนิวเคลียร์เพื่อสันติภาพกลายเป็นสงครามกับรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับหากย้อนเวลากลับไปได้นะครับยูเครนนั้นก็คงไม่ไปทำสัญญาที่เกิดขึ้นที่บูดาเปสต์ท่านผู้ฟังครับสัญญาบูดาเปสต์ที่เกิดขึ้นนั้นนำมาซึ่งหายนะที่ยูเครนกำลังประสบพบเจออยู่ในปัจจุบันนี้ สัญญาที่เกิดขึ้นแล้วประเทศมหาอำนาจอเมริการัสเซียจีนอังกฤษดูเหมือนว่าไม่สามารถค้ำประกันความปลอดภัยได้เต็ม 100% ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่รัสเซียนี่นะครับกลับกลายเป็นผู้เล่นหลักเป็นผู้ฉีกสัญญาเพราะว่าการทำสัญญาบูดาเปสต์นะครับมันก็มีชาติที่เป็นมหาอำนาจในปัจจุบันร่วมในการทำสัญญาค้ำประกันความปลอดภัยของ ยูเครนท่านผู้ฟังครับในวันครบรอบ 30 ปีการลงนามบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี 1994 สถานการณ์ที่มันดำเนินการครบ 30 ปีเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบันทึกบูดาเปสต์ที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวว่าบันทึกนี้ไม่เคยเป็นประโยชน์ต่อยูเครนเลยแม้แต่วันเดียว ในวันครบรอบ 30 ปีของการบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์ 10 ปีของสงครามเอกสารนี้ไม่มีวันใดที่ได้ผลและเพราะเหตุนี้ทุกคนในโลกนี้จึงรู้แล้วว่าการลงนามเพียงอย่างเดียวโดยรัฐใดๆหรือการรับรองหรือสัญญาใดๆไม่เพียงพอสำหรับความปลอดภัย สิ่งที่จำเป็นก็คือการรับประกันที่มีประสิทธิภาพพันธมิตรที่แท้จริงและรากฐานความมั่นคงที่สมจริง ภายในประเทศอาวุธที่ช่วยให้ป้องกันและก็ยับยั้งศัตรูได้และความสามัคคีที่ช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดเรากำลังดำเนินการในทุกองค์ประกอบของความมั่นคงขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือและขอบคุณทุกคนที่ทำให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นนี่ก็คือคำกล่าวของเซเลนสกี้ที่กล่าวเอาไว้ในการครบรอบ 30 ปีบันทึกสัญญาบูดาเปสต์บันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์นี่แหละครับได้รับการลงนามเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี 1994 ณ เมืองหลวงของวิกเตอร์เออร์บันในปัจจุบันนั่นก็คือเบลารุสประเทศที่ลงนามในข้อตกลงด้านความปลอดภัยนี้ได้แก่สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งต่างให้สัตยาบันให้คำมั่นว่าจะปกป้องอธิปไตยของยูเครนโดยแลกกับการยอมมอบอาวุธนิวเคลียร์ภายใต้การควบคุมทางกายภาพของเคียฟให้กับมอสโก แรงผลักดันในเรื่องนี้คือการทำให้ยูเครนเข้าร่วมและปฏิบัติตามสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ท่านผู้ฟังครับการละเมิดบันทึกบูดาเปสต์ของรัสเซียทำให้เกิดความอันตรายซึ่งทำลายความเชื่อมั่นในความคิดของการปลดอาวุธนิวเคลียร์ นาโต้ตอนนี้จึงกลายเป็นทางเลือกเดียวกลายเป็นผู้ค้ำประกันเดียวที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการแบล็กเมล์จากรัสเซียและกีดกันจากภาพลวงตาที่เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการขัดขวางการบูรณาการยุโรปแอตแลนติกของยูเครนนอกจากนี้ยังเป็นโอกาสเดียวที่จะหยุดการกัดเซาะของหลักการสำคัญของการไม่แพร่กระจายนิวเคลียร์และเรียกคืนความมั่นใจในการปลดอาวุธนิวเคลียร์ หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในเดือนธันวาคมปี 1991 ยูเครนที่เพิ่งได้รับเอกราชได้สืบทอดคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่แข็งแกร่งในเวลานั้นสหภาพโซเวียตได้ทำการประจำการหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ 1,900 หัวขีปนาวุธข้ามทวีปอีก 176 ลูกที่เก็บไว้ในไซโลใต้ดินในพื้นที่ของยูเครนปัจจุบันและเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ 44 ลำในดินแดนของยูเครนนอกเหนือจากขีปนาวุธข้ามทวีปแล้วยูเครนยังมีอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีด้วยโดยหัวรบนิวเคลียร์บนขีปนาวุธพื้นสู่พื้นหรืออากาศสู่พื้นมากถึง 4,000 หัวคลังอาวุธของยูเครนใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกมีเพียงสหภาพโซเวียตสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่มีอาวุธนิวเคลียร์มากกว่า อย่างไรก็ตามในปี 1994 ยูเครนได้ลงนามในสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ หรือว่าสัญญา NPT ในฐานะรัฐภาคีที่ไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์และในปี 1996 ก็ได้โอนหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมดให้กับรัสเซียยานพาหนะขนส่งอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์คันสุดท้ายในยูเครนถูกรื้อถอนในปี 2001 ตามสนธิสัญญาลดอาวุธทางยุทธศาสตร์ในปี 1991 การที่ยูเครนยอมสละคลังอาวุธนิวเคลียร์มักได้รับการยกย่องว่าเป็นเรื่องราวความสำเร็จในการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์แต่แม้กระทั่งในเวลานั้นผู้เชี่ยวชาญทั้งยูเครนและอเมริกาก็ยังแสดงความสงสัยว่าการปลดอาวุธนิวเคลียร์เป็นการตัดสินใจที่ดีหรือไม่โดยให้เหตุผลว่าอาวุธนิวเคลียร์ของยูเครนเป็นสิ่งเดียวที่สามารถยับยั้งการรุกรานของรัสเซียได้ แม้ว่าบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์จะถูกกำหนดเสนอต่อยูเครนในฐานะรากฐานแห่งความมั่นคงแต่ความล้มเหลวในที่สุดของบันทึกความเข้าใจในการปกป้องอธิปไตยของยูเครนก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนเมื่อเวลาผ่านไป เส้นทางสู่ยุโรปใหม่ หลังจากได้รับเอกราชแล้ว พันธมิตรระหว่างประเทศของยูเครนซึ่งพยายามจำกัดการแพร่หลายอาวุธนิวเคลียร์ทั่วโลก ไม่เต็มใจที่จะทำธุรกิจกับยูเครนในฐานะมหาอำนาจด้านนิวเคลียร์ตั้งแต่เริ่มได้รับเอกราช ยูเครนก็เริ่มเต็มใจที่จะได้รับการสนับสนุนทางการทูตที่กว้างขวางขึ้นด้วยการลงนามใน NPT ก็คือสัญญาไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งภายใต้ข้อตกลงนี้ รัฐภาคีที่ไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์จะต้องให้คำมั่นว่าจะไม่ผลิตหรือจัดหาอาวุธนิวเคลียร์นี่จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะสร้างการยอมรับทั่วโลกในฐานะประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยและเป็นอิสระในคำประกาศอธิปไตยของรัฐในปี 1990 ซึ่งเป็นเอกสารที่กำหนดให้กฎหมายของสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตยูเครนมีอำนาจเหนือกว่ากฎหมายของสหภาพโซเวียตยูเครนให้คำมั่นว่าจะไม่ยอมรับผลิตหรือครอบครองอาวุธนิวเคลียร์คำมั่นสัญญานี้ได้รับการยืนยันอีกครั้งในคำแถลงของรัฐสภายูเครนในปี 1991 เกี่ยวกับสถานะอาวุธที่ไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ของยูเครนอย่างไรก็ตามการปลดอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดของยูเครนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายการเจรจาทางการทูตอย่างเข้มข้นและความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศเป็นเวลานานถึงครึ่งศตวรรษถึงจะกำจัดอาวุธนิวเคลียร์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดออกจากดินแดนของประเทศได้ ระยะแรกของการปลดอาวุธนิวเคลียร์นั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของพิธีการลิสบอนในปี 1992 พิธีการลิสบอน ยูเครนลงนามในพิธีการลิสบอนเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 1992 พิธีการดังกล่าวกำหนดให้เบลารุส คาซัคสถานและยูเครนส่งมอบอาวุธนิวเคลียร์ที่ประจำการอยู่ในดินแดนของตนให้กับรัสเซีย นอกจากนี้ยังกำหนดให้ทั้ง 3 ประเทศเข้าเป็นภาคีสตาร์ทและ NPT ในปีเริ่ม 1991 อย่างไรก็ตามเมื่อสิ้นปีความรู้สึกสนับสนุนนิวเคลียร์ก็เริ่มเพิ่มขึ้นภายใต้รัฐสภาของยูเครน สมาชิกบางคนเรียกร้องให้มีสถานะนิวเคลียร์ชั่วคราว ในขณะที่บางคนเห็นว่าประเทศควรอ้างสิทธิครอบครองและยึดการควบคุมปฏิบัติการของหัวรบนิวเคลียร์ ในเดือนเมษายน 2556 นักการเมืองยูเครน 162 คน ลงนามในแถลงการณ์ที่ระบุเงื่อนไขเบื้องต้นเพิ่มเติม 13 ประการสำหรับการให้สัตยาบันข้อตกลงสตาร์ทซึ่งรวมถึงการรับประกันความปลอดภัยจากรัสเซียอเมริกา ตลอดจนความช่วยเหลือทางการเงินสำหรับการรื้อถอนอาวุธและการชดเชยมูลค่าเชิงพาณิชย์ของยูเรเนียมในอาวุธ เดือนต่อมาสหรัฐเสนอความช่วยเหลือทางการเงินเพิ่มเติมเพื่อจูงใจให้ยูเครนให้สัตยาบันข้อเสนอ เริ่มต้นที่จะทำให้ยูเครนรัสเซียอเมริกามีการเจรจาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงื่อนไขการปลดอาวุธนิวเคลียร์ในระหว่างการเจรจาเคียฟยังคงยืนการที่จะเรียกร้องการรับประกันความปลอดภัยที่มั่นคงเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นที่ขาดไม่ได้สำหรับการปลดอาวุธนิวเคลียร์สหรัฐอเมริกาและรัสเซียปฏิบัติตามและประกาศให้คำมั่นสัญญานี้เป็นทางการในบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์ บันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์ สหรัฐอเมริการัสเซียและสหราชอาณาจักรได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์ว่าด้วยการรับรองความมั่นคงเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2537 โดยประเทศผู้ลงนามให้คำมั่นที่จะเคารพอำนาจอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและเอกราชทางการเมืองของยูเครนเบลารุสและคาซัคสถานจะไม่ใช้หรือขู่เข็นที่จะใช้กำลังกับประเทศเหล่านี้ในวันเดียวกันที่ลงนามบันทึกความเข้าใจยูเครนได้เข้าร่วม NPT ในฐานะรัฐที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์และปฏิบัติตามเงื่อนไขขั้นสุดท้ายสำหรับการให้สัตยาบันสตาร์ท เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2552 รัสเซียและสหรัฐอเมริกาได้ออกแถลงการร่วมกันยืนยันว่าการรับประกันด้านความปลอดภัยที่ระบุไว้ในบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์จะยังคงมีผลบังคับใช้หลังจากข้อตกลงสตาร์ทสิ้นสุดลงในปี 2552 ความล้มเหลวของบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์ปรากฏชัดเมื่อไม่ปฏิบัติตามการรับประกันความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำนึงถึงการกระทำในอนาคตของรัสเซียข้อตกลงดังกล่าวไม่ได้คาดการถึงสถานการณ์ที่รัสเซียภายใต้การนำของผู้นำที่มุ่งแก้แค้นและขยายดินแดนอย่างวลาดิเมียร์ปูตินจะเพิกเฉยต่อพันธกรณีและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้หลายคนเชื่อว่าการตัดสินใจของยูเครนที่จะเลิกใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้รับอิทธิพลแรงกดดันภายนอกมากกว่าจะเป็นการตัดสินใจฝ่ายเดียวโดยสิ้นเชิงการพิจารณาทางการเมืองและทางวัตถุรวมถึง NPT ทำให้ยูเครนรวมทั้งเบลารุสคาซัคสถานและประเทศแถบบอลติกยอมเลิกใช้อาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดผลก็คือในปี 1994 ถึงปี 1998 มีเพียง 5 ประเทศเท่านั้นที่มีอาวุธนิวเคลียร์อย่างเป็นทางการได้แก่สหรัฐอเมริการัสเซียสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสและจีนอินเดียและปากีสถานเข้าร่วมกลุ่มดังกล่าวในปี 1998 ทำให้จำนวนประเทศที่มีโครงการอาวุธนิวเคลียร์ที่ได้รับการยอมรับเพิ่มขึ้นเป็น 7 ประเทศ ส่งปืนของคุณมาแล้วเราสัญญาว่าคุณจะปลอดภัย ยูเครนยอมสละคลังอาวุธนิวเคลียร์เพื่อแลกกับการสนับสนุนทางเศรษฐกิจและสิ่งที่ควรจะเป็นการยอมการรับรองความปลอดภัยอย่างหนาแน่นเกี่ยวกับอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2014 รัสเซียได้ละเมิดบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์อย่างโจ่งแจ้งโดยการบุกยูเครนผ่านไครเมียและข้ามพรมแดนด้านตะวันออกยึดครองคาบสมุทรและบางส่วนของภูมิภาคโดเนตและลูฮันซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นเป็นการรุกรานเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2522 ท้ายที่สุดบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์ก็ไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของยูเครนได้รัสเซียใช้คลังอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งปัจจุบันมีคลังอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกในปี 2024 มีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ 5,580 ลูกเป็นเครื่องมือข่มขู่และแบล็กเมล์ยูเครนและชาติตะวันตกนอกจากนี้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดของยูเครนอย่างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซียยังตกอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียมานานกว่า 2 ปี กองทัพรัสเซียได้แทรกแซงการจัดการความปลอดภัยของโรงงานไฟฟ้าแห่งนี้รวมถึงการวางวัตถุระเบิดและอุปกรณ์ทางทหารไว้ภายในพื้นที่ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ ความพยายามผนวกดินแดนไครเมียและการเริ่มต้นการรุกรานเต็มรูปแบบของรัสเซียได้จุดชนวนให้เกิดความเรียกร้องเพื่อเพิ่มความเมื่อขึ้นสำหรับการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ของยูเครนโดยหลายคนได้โต้แย้งว่าประเทศนี้มีสิทธิ์ทั้งทางกฎหมายและทางศีลธรรมที่จะฟื้นคืนสถานะนิวเคลียร์ของตนสงครามในยูเครนไม่ได้เผยให้เห็นถึงข้อดีของการควบคุมอาวุธแต่ยังเผยให้เห็นจุดอ่อนและความเสี่ยงของการปลดอาวุธนิวเคลียร์ทำให้เกิดความกังวลว่ามหาอำนาจนิวเคลียร์ที่มีศักยภาพอื่นๆอาจพิจารณาแผนปลดอาวุธของตนใหม่ในท้ายที่สุดการรุกรานยูเครนของรัสเซียเน้นย้ำถึงความเสี่ยงของการปลดอาวุธนิวเคลียร์เมื่อการรับประกันความปลอดภัยนั้นไร้ความหมายและละเลยได้ง่ายเพื่อเป็นการตอบสนองแผนชัยชนะของยูเครนเรียกร้องให้มีการใช้งานแพ็กเกจยับยั้งที่ไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่แข็งแกร่งซึ่งไม่เพียงแต่มีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้องยูเครนจากการรุกรานเพิ่มเติมของรัสเซียเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการจำกัดศักยภาพของทหารรัสเซียซึ่งขณะนี้ถือเป็นภัยคุกคามขยายวงออกไปไกลเกินกว่ายุโรปและนาโต้ไปจนถึงทั่วโลกผลกระทบนี้มากขึ้นกว่าเดิมหากไม่มีการดำเนินการที่เด็ดขาดค่าใช้จ่ายของการไม่ดำเนินการอาจส่งผลกระทบไปไกลเกินกว่าพรมแดนของยูเครนสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันที่เซเลนสกี้เรียกร้อง ให้มีการค้ำประกัน การรับประกันรวมถึงการขอเข้าเป็นสมาชิกนาโตและให้นาโตรับรองความปลอดภัย เพื่อเป็นการค้ำประกันของยูเครนนี่แหละครับว่าในสถานการณ์ที่ยูเครนนั้นไม่เชื่อถือคำสัญญาใดๆของปูตินอีกแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ให้ชาตินาโตโดยเฉพาะชาติในยุโรปนี่แหละครับเป็นผู้ค้ำประกันเป็นผู้ควบคุมดินแดนของยูเครนมันจะกลายเป็นหลักประกันสำคัญที่รัสเซียนั้นจะไม่ลุกลานพื้นที่ยูเครนต่อไปสถานการณ์ที่มันดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนั้นแม้ว่าการมาของทรัมป์การเจรจาถ้าเผื่อมีการเจรจากันเกิดขึ้นมันก็ยังไม่มีการรับประกันใดๆว่าพื้นที่ดินแดนของยูเครนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันจะไม่มีการรุกเพิ่มเติมจะไม่มีการขยายวงตราบใดที่ยังไม่มีชาติที่แข็งแกร่งกลุ่มที่แข็งแกร่งอย่างนาโต้ค้ำประกันความปลอดภัยรับประกันพื้นที่ดินแดนของยูเครนทั้งหมดเพราะฉะนั้นสัญญาถ้าเผื่อมีการทำกับปูตินนั้นยูเครนนั้นก็คงไม่รับสัญญาใดๆทั้งสิ้นถ้าไม่มีการรับประกันความปลอดภัยจากทั้งอเมริกาและนาโต้โดยเฉพาะชาตินาโต้ที่ยูเครนต้องการเป็นสมาชิกนาโต้เต็มตัวในสถานการณ์ปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ